นี่คือหลอก
ไม่ลำพันนี่เด็ก
ลำพันนะ อุ้ยเหยียบแบบนั้นเลยเหรอปลาดุกเขาจับหัวมันเอามือสวมเงี้ยงมัน
ปลาลึก
ไม่ลึก
เห็นว่า
นี่ ได้แล้ว1ตัวเช้านี้ นายพรานใหม่ นายพรานเขาชื่อใหม่นะไม่ใช่นายพรานใหม่
โอ้ยขนาดจะได้สักตัว
นี่
ยังไงดี กล้าไหมไปลงไปเดี๋ยวผมจ่ายให้กล้า
ดึงไปเอา
โอ้ยสะบัดสะบัดสะบัด
ปลาดุกมันกินปลาดุกนั่นน่ะ
มันกินหัวปลาดุกเนี่ย
ดึงออกมาลงไปเอาเลยเอาปืนออกมา
อาจจะได้สักตัวมัน
ก็จะได้สักตัวงูกินปลา งูอะไรนั่น
ตายแล้วนะวะ
ฮะ
มันยิงกันว่าตาย
ไม่ตาย
โอ้หลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดแล้วเนาะ ไปแล้วนู่นโอ้
โอ้ยังมันกินอยู่
ไหนยังกินตรงไหนไม่เห็นกิน
นั่นกดหัวอยู่นะ
เนาะออกมา
เราจะเอาไงมันติดไม้
ค่อยๆปลดออกเลย
โอ้โหหัวใหญ่
อ้าวหลุดไปแล้ว
แต่เขาจะได้สักตัว
นั่นไปทั้งงูทั้งปลา
ด้วย
ยักเบ็ดแบบไหนว่าแล้วโอ้ โห ไปทั้งงูทั้งปลา
ไม่ได้สักตัวเสือกมาดัน
โอ้
หน้า
ตัวใหญ่ด้วยนะปลาดุก